มามากินข้าวจ้า นี่ปลาร้าสับ นี่ มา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 หิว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  เที่ยงแล้ว กินก่อน วันนี้ไม่กลับบ้าน ใครจะมาหาก็มาเด้อ สมัครรีวิลลี่ไว้แล้ว ไทยรัฐ ให้เบิร์ตสมัครให้ แต่ว่ายังไม่ได้สร้างบัญชี แต่ให้ลุงโอนแล้ว 6,000 เงินเดือนหลานก่อน กับเงินเดือนตัวเอง หลาน 4,000 เรา 2,000 เราเก็บเองจ้ะ เมื่อกลางอ่ะหมดแล้วปลาร้าหมดกระปุกแล้ว ล้างกระปุกกลับบ้านเอามาใหม่ เที่ยงกว่า ตะเวนรอบนอกมาหมดแล้วเหลืออีกหน่อย เหลือสามหลังง่ายๆเราจะไม่กลับบ้านเรามาสายเราตื่น6:30อะ ตื่นมาหุงข้าวทอดไข่ ข้าวออก ปลาร้าผัดสุก ไข่เจียวมะเขือแก้มโอ้สุดยอด เก็บไปกินข้างนอก ขี้เกียจขนกลับ อร่อย ไทยรัฐจะเอาปลาร้าเปล่า เอามาให้ใหม่ หมดยัง ปลาร้าผัดสุกอันเดิมนั่นแหละ ยังอร่อยคือเก่า ไม่เสียแล้วเราผัดสุก เราทำเครื่องสุก เนี่ยเรามาไว้ที่ทำงานเนี่ย ไม่ได้แช่ตู้ซะหน่อย กินได้ตลอด เอาเปล่าจะเอามาให้ บอกมา ไม่เอาก็แล้วไป อยู่ในตู้แข็ง อีกกระปุกนึงเลย เป็นกิโล แวะไปซื้อมะเขือติดบ้านไว้ก่อน กินไม่เบื่อ เดี๋ยววันนี้จะทำแกงจืด แวะซื้อมะระร้านอิ๋วหน่อย แกงจืดปลาหมึกยัดไส้ใส่มะระ สดๆ ท่าทางจะอร่อย เห็นไหม กางทำไมล่ะ เรากางมาตลอด มันหมดแล้วเราก็ไม่กางแล้ว เห็นเพจดังเขานั่งเสียใจอยู่ว่า ไม่ใช้ช้อนกลางก็ไม่ใช้จริงๆอ่ะ มือซาวไม่พอแถมไม่ใช้ช้อนกลางอีกต่างหาก เขาไม่ได้หมายถึงที่กินกับแม่ย่า เขาหมายถึงที่กินอยู่บ้าน กับข้าวชามยังใหญ่กินอิ่มแล้วเหลือต้องเก็บไว้ต้องกินช้อนกลางนี่ไม่กิน มือซาว ซาวไม่พอเราเข้าใจภาคไหน แต่ไม่ใช่ช้อนกลางนั้นไม่ถูกต้อง ถ้าจะซาวก็ต้องแบ่งกินนึกออกไหม โอ้6 นาทีบ๊ายบาย